ปั๊บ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 เอา100ก่อนไอ้เชี่ย
ห้า
เชื่อมันจะ
สี่
ตับสุดท้ายมาไหมเนี่ยไอ้เชี่ย
สาม สอง
เฮ้ย
หนึ่งเที่ยงคื
ขึ้นยังวะ
น
เออได้แล้ว
เฮ้ย
ยาฮ
ได้ละ
ได้เหรอวะ
ู
เออได้แล้ว
ได้ละ
ได้เหรอ
ว้าย
เออ
ไหน
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ด้วยนะครับผมอย่าลืมไปติดตามเพจผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเพจไว้ให้นะครับผมไป search ใน Facebook ด้วยนะครับเพจชื่อว่าหอยสังโอเคครับเราไปดูคลิปกันต่อเลยนะครับ
เชี่ยจะบอกว่า700,000ก็ไม่ได้ก็นั่งร้องไห้แล้ว
Kill.
อย่านะอย่ามาเอาวันนี้
ของเข้าตัวเองก็ไม่ได้ด้วย
เฮ้ยแพ้เลยแพ้เลยแพ้เลยเอ้ยวิ่งไปตายวิ่งไปตายเลย
15ได้นะพี่เพราะมันห่างกันประมาณสองสามพันเอง
พี่อยู่ 15พี่อยู่15พี่อยู่
เออลองอกสักทีนึงดูดิอยู่เท่าไหร่วะ
15พี่ 15ใช่ใช่ผมดูให้อยู่อีกเครื่องเนี่ย
ใช่หรอ ดูก่อนดิ
15 ไม่ขนาดนั้นเลย
ใจหายว่ะ ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวละ
แตกสลาย แตกสลายทั้งมุง
ใจผมแตกสลายแล้วครับมุง
พี่หอยพี่อยู่ที่เท่าไหร่นะ
ไหนวะดูดิ
15 15พี่
เฮ้ย 15ไอ้เชี่ยเอ้ย
พี่หอย พี่อยู่ที่15
พี่ห่างกับ16แค่3,900เอง
6ก่อนเดี๋ยวดูดิ ไม่พี่ต้องดูข้างหน้าดิพี่อย่าไปดูข้างหลังดิพี่ต้องไป700,000พี่จะไป700,000
6,000 3,000
ผมจะรอดู
พี่กำลังพี่ 12กำลังยัดใช่หรอเชี่ยเอ้ย
ไปดิ เอาดิใส่ดิรออะไรอ่ะ
20 นาทีพี่20
ไป
นาที
ทันพี่จะไป700,000แล้วพี่จะไป700,000เท่านั้นแหละ พี่ไปเติมยัด
พี่ไม่เอาของ
พี่เติมยัดไปอีก10,000
พี่อยู่ตก 16แล้ว
16อะ
โอ้เออ
เชื่อละ
เติมดิพี่วิวเติมดิเติมดิ
เฮียแล้วจะบอกว่าเพชรไม่เข้ามันบัญชีหรอเชื่อแล้วแม่ค้า
โอ้จากอันดับ8เหรอ
เติมเพชรไม่ค่าเฮียละ
จากอันดับ8มาโคตรไวเลยพี่
เจริญละเพชร
จริงๆระดับแปดนะพูดไป
โลกนะโลกนะโลกนะ
เอาเฮียเอ้ยเพชรไม่เข้า
ไม่แต่ถ้ามันมีคนอื่นมา
หมดไปกี่บาทแล้วพี่วิวอ่ะหมดไปกี่บาทแล้ว
680,000เข้าตัวเองนิดหน่อย
100,000มั้งพี่น่าจะหมด100,000อ่ะเพราะ300,000เพชรมัน50,000กว่า
โอ้โห
สุดยอดเติมเกม 100,000ปักธง
เริ่มตกแล้วเฮีย เริ่มตกวิตกกังวลแล้วกูเฮีย
ปักธง
จริงลงกระปักโอมีเงิน100,000โอ้
โอ้โห
100,000คุ้มกับปักธง
ซื้อมอไซค์ได้
แป๊บนึงพี่ไปนี่ก่อน
4-5คันเลยแหละแว้นเลยอ่ะโอ้
เปล่าวะ เอ้ยเข้าแล้วว่ะ เข้ามา5,000เหรอ เจริญพรแล้วครับพี่ตอนนี้ไม่พอแล้วเนี่ยถ้างั้นน่ะ
¿Cómo hacer para no quererte?
ใช่ละ อาการเริ่มออกแล้วตอนเนี้ย เวรกรรมละ
Yeah.
แม่ค้าเขากำลัง เติมหรอกำลังเติมใช่ไหม
Tú, nadie como tú, no hay un sustituto para ese cuerpo tuyo que a mí ya me tiene cucu.
เฮ้ย
En un rato te busco.
แฮกรหัสไปอะไรลองแฮกรหัสไม่ใช่เหรอโลกไงตอนนี้ผมโลกละ เอ้าเข้ารหัสผิดเอาเข้ารหัสตัวเดิมอีกเออเข้าได้แล้วว่ะ เอาผมจะเข้ารหัสแฟนตัวเองตะกี้นี้ไม่ใช่เพชรเข้าละ กันจ่าตอนเนี้ยผมโลกละ จะได้หรือเปล่าวะ
ได้ที่จะนี่อะไร
เชื่อพี่โตน่ะมัน19แล้ว
แต่ต้องเอ้ยเฮียเอียงเฮียแล้วไง
เฮ้ยไม่ใช่นี่หว่า
รอแล้ว
ไม่ 16
ยัง
ให้แต่พี่
พี่วิว
ถึง 16 ละ
ก็ต้องรอไว้อ่ะต้องมีเพชรในตัวไว้อ่ะ
16 ตอนนี้พี่
พี่วิว17 มันยัดแล้วนะพี่17มันยัดแล้วนะมันจะรัวๆแล้วมันยัดมาเกือบ
คือ
ไม่คือมันจะเร็วช่วงท้ายไงไม่ใช่หรอก
ใช่เหรอ
มันจะ 50,000แล้วพี่
มันจะ
ใช่ละ
17 ยัดมาแล้ว
เฮ้ย คนที่เขาอยู่อันดับเท่าไหร่เนี่ย
20เอา
ถ้าพี่กดเดี๋ยวพี่นับก่อนว่าพี่มีเงินแต่วะใช่ละ
ถึงข้าวนั่งนับเงินในบัญชี
ได้อยู่
ยัดเลยร้องยัดเลยครับน้องใจเย็นๆนะน้องเดี๋ยวพี่อย่าโลกอย่าโลกครับอย่าโลก
ใจเย็น
เชื่อดิ
มันดูมาแล้ว
โลกละ
ผมมันโลกเดี๋ยวเป็นกูกูร้องอ่ะมันโลกแล้วแหละมันเออไม่มันต้องได้พี่มันต้องได้มัน
เชื่อมันจะได้จริงไหมเนี่ยไอ้เชื่อ เริ่มไม่ไหวละ เริ่มไม่นั่งไม่ติดเก้าอี้แล้วว่ะ
ฮะ
เชื่อเอ้ย
ถ้าพี่
จะไทย
ไม่เอา top
ฮะ
ถ้าพี่ไม่เอา top 15พี่ก็ต้องอย่าให้ top
เชื่อพี่เติม
ไหว
พวก
ยัด
ไหว
นั้นแซงมา
พี่เติมกดยัดเงินอีกดีกว่าเชื่อไม่ได้เนี่ยเชื่อ
ไม่ถ้ามีเพชรอ่ะมันจะโล่งอยู่กูถ้ามันมีเพชรในตัวมันจะนี่อยู่
มีอยู่พันแค่17,000เองไงถ้าพี่กดยัดหมดใช่ป่ะมันก็อยู่แค่ top 10 16เท่าเดิมไง
ใช่ใช่ไง
ประเด็นอะ
ภาวนา top อย่าภาวนาเอาอะ
เชื่อ ถ้ายัดอยู่หรือเปล่าวะเอาดูดิ ปั๊บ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 เอา100ก่อนนะเชื่อเฮ้ยอย่าส่งให้เพื่อนดิ ถ้าสมมติพี่กดซื้อผิดส่งให้เพื่อนทำไงวะซื้อไปก่อนนะเชื่อซื้ออัดไปก่อน
ใครโลภเลยพี่หรือใคร
โลกละ
ไหวพี่ไหว
ไงโลก
ไม่โลกหรอก
มีแต่คนหิวของว่ะไม่ให้ครับผมไม่ให้ครับตอนนี้กดอย่างเดียว ผมปัด
ปั่นเกินไอ้เหี้ย
ไม่เอาแล้วครับผมจะเอาให้ได้ปักธง
โดนปั่น
อย่าแซงผมอย่าแซงผมอย่าแต่ถ้าวันนี้เขามา700,000นี่มันจะซวยอะไรขนาดนั้นนะ จะซวยขนาดนั้นเลยเหรอ
พี่คิดไปเองพี่คิดไปเองพี่อย่าโลภ ไม่ถึงหรอก
เขายัดกันแน่เออไป
ลิมโบที่หก
ตรงละ
ห่างให้40,000เองนะเออ ห่างให้
ยัดอีกดีกว่าไอ้ชาไม่ไหวว่ะว่าเสี่ยงว่ะเสี่ยงน่าจะเสี่ยงต้องยัดอีกอะแต่มันจะเสียไม่ได้เอ้ยเร็วๆดิ เร็วๆดิเฮ้ยยัดเลยผมเอาเงินสดฟักเลย เติมยัดเข้าไปอีกตกละมาดิขำจังอ่ะพี่เฮ้ยอย่าเพิ่งมาขำโลกอะไรครับน้องมานึงยัดก่อนครับไม่ไหวละ จะ17แล้วว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเขาแซงไปแล้วเหรอเฮ้ยเฮ้ย อีกไว้เหลือ15แล้วว่ะดับ15แล้วไอ้ชาติ15แล้ว เดี๋ยวละ3,000สักรอบหนึ่งอันหนึ่ง ย้อนหนึ่ง เจอ ได้ครับ วันนี้ต้องเป็นวันซวยด้วยเหรอวะ
ได้แล้ววิวไม่ต้องการแล้ว
ได้เหรอวะ
ได้แล้ว
เฮ้ยอยาก 15 แล้วว่ะ
อ่ะกู stream อยู่เนี่ย
มาดิ
หาคลิปทับ
15ยังเหลือ 5 นาทีได้เหรอวะไอ้โดน
อีก5 นาทีอ่ะ ไอ้นี่5558อ่ะมึงกดไว้รอเลย ว่า58อ่ะ
พอแล้วยัดอีก
ไม่ถ้ามันเสียวินาทีสุดท้ายอะมันเสียดายนะเว้ยเฮียเสียเงินเป็นแสนอ่ะ
เฮ้ยดัด14แล้วว่ะไอ้ช่ามาดิ
มึงเติมเอาไว้เลยอ่ะเติมเอาไว้เลยอ่ะ
พี่วิวรอเขาดาวเลยรอเขาดาว
เติม14 แล้ว 720,000มาดิ
ยังไม่ขยับยังไม่ขยับใช่ไหม
จ้าจุด 14แล้วว่าโล่งใจแล้วตอนเนี้ย
อย่างไม่ ตายแล้วผมก็ได้ผมก็ได้
เนี่ยจาก 13 13มันเท่าไหร่วะ
พี่วิวจำไอ้นั่นได้ปะไอคนที่มันอยู่400,000เท่าไหร่วะไอ450,000มันไม่ได้โอ้โห
ยังไม่รู้ใครก็ไม่รู้450,000ไม่รู้แต่ตอนนี้กูต้องได้
เออ
กูยัดก่อน
แต่ top 20มันน่าจะเอาชัวร์ผม
เฮ้ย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 ส่งบัตรเป็นชื่อก่อน
อีก4 นาที
ได้ให้หมด
เดี๋ยวผม
เออ ไหวไม่ไหว
เดี๋ยวผมเปิด อีก3นาทีเดี๋ยวผม
หัวใจจะวายใช่
เปิดเวลาสากลก่อน
เฮ้ยทำไมมัน700,000 700,000หมดเลยวะเฮีย
อัดให้หมด เฮ้ยทำไมคนสุดท้ายมัน500,000วะมันรออัดสุดท้ายแน่เลย เฮ้ยแล้วมันได้ปักธงตอนไหนวะวันนี้เลยเปล่าวะ
เออได้วันนี้เลยอ่ะ
ใช่หรอ
รอมันเออ10 กว่านาทีก็ได้แล้ว
ใช่หรอใช่เอ้ยเขาเติมให้ยังพี่แจ็คเติมให้ยังวะ แบบยูส่งบัตรเป็นชื่อไปให้พี่แจ็คก่อนเลย
อีกสอง อีก2 นาทีพี่ผมดูเวลามาตรฐานแล้ว
ทันไหมเนี่ย แต่13น่าจะได้อยู่ละได้ปะ
ฐานอีก2 นาที รอนับเลยพี่
ว่าได้ไหม
รอเขาดาวน์ดิ
ใจกูสั่นเลยเฮียถ้ากูไม่เติมไว้นี่เฮียจัดเลยอ่ะ700,000ดูดิ
มันไม่ขยับเลยอ่ะ
ถ้าสมมุติไม่เติมนะโคตรอันตรายดูเองดูเห็นปะอันดับ19กับ20 อ่ะ
ไปเหว
เออ
มันยังก็7ไอ้เฮียสองคนจะแซงอยู่แล้วไอ้เฮียไม่มีทางหรอกแอปเปิลเนี่ยเขาเผลอขึ้นไป700,000
ไปเหวอ่ะ
800,000ด้วย
ไอ้450,000มันจะเอายัดเปล่าวะ
รออะไรล่ะครับน้อง
กูว่า MG ลูกแก้วอ่ะรอยัดอยู่แล้วถ้าเพชรเพิ่มเมื่อไหร่เขาก็กดเลยอ่ะ
ถ้ามันยัด
พี่เชื่อเอ้ยแป๊บนึงพี่กูรีวิวรีเกมแป๊บนึง รีเกมก่อนนะเชื่อเอ้ยอีก2 นาทีเย็ดเป็ด
ยังไม่ขยับยังไม่ขยับ
แอบยังวะ
เพชรยังไม่ขยับ
สั่น
เออ
สั่นละเฮ้ยอยาก14แล้วเย็ดเป็ด
เฮ้ย
ใครแซงวะเฮ้ยใครแม่งมาวะ700,000เพชรนี่เชี่ย
14 แล้ว ไม่รู้
เชี่ยละ
นี่กูรู้ว่าเขาแซงละ
วัยรุ่น เชี่ย
อะไรนะ อะไรไอ้เหี้ยอะไรนะ
มันห่างจากมึงไอ้ข้างล่างมันห่างจากมึงไอ้นี่เยอะอยู่นะ8,000อ่ะ
โอ้เยอะเยอะเยอะได้อยู่แล้วได้อยู่แล้วไม่ได้ก็บ้าละ
เชี่ย
อีกเท่าไหร่วะพี่
แซงกูมาแล้ว
อีก 30วิ
โอ้ไม่ครับ
ใครแซงเฮ้ย 2C2N
พี่วิว
มึงกดเลยไอวิวก็18เพชรมึงอะกดเลยกดซื้ออะไรก็ได้ซื้อเลยเออซื้อไปเลยซื้อให้
อะไรวิ่ง เหรอซื้ออะไรวะ
เฮ้ย
หมดเลยซื้อให้เพชรเลยศูนย์เลย
เว้ย เหลือบ้างดิ
30 อะไรวะเนี่ย
อีก21 วิพี่19 18 17
ซื้อให้หมดซื้อให้หมดอย่าให้เหลือเพชรอ่ะซื้อใส่ตัวเองก็ได้
16
เฮ้ยเฮียกดซื้อดิ
14 15พี่วิว10 วิสุดท้าย
84ว่ะ
10 9 8 7
ได้
6 5 4
เชื่อมันจะ ตัดสุดท้ายมาไหมเนี่ยไอ้เชี่ย
3 2
เฮ้ย
1เที่ยงคื
นี่ขึ้นยังวะ
เออได้แล้ว
นยาฮ
เฮ้ย
ได้ละ
ได้เหรอวะ
ู ได้
เออได้แล้ว
ได้ละ
ได้เหรอ
ว้าย
เออ
พี่ลองดีเกมแล้วมันจะเข้าจดหมายอ่ะดีเกมเข้าจดหมายเลยต้องดีเกมอ่ะ
ไหนวะ ไหนไปรีเกมนึงเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
อืม
โอเค
ใช่ปะจดหมายอะ จดหมายในจดหมาย
ไหนวะ ไม่มีเขาต้องรออีกสักพักนึงเหรอมั้ง
เออเฮียใครจะส่งของไวขนาดนั้นมาเขารอก่อนไอ้เฮียนี่ก็
เออ
เออ
รีบจัดเลย
เอาไม่เคยเห็นผมเห็นคนนั้นไงที่มันได้เลย
แต่ผมต้องรอไหนวะ
เดี๋ยวนั่นก็รอ
ยังไม่เห็นได้เลยต้องรอสักนึงแค่เฮ้ยถ้าตะกี้ถ้าสมมติอะถ้าวิวไม่เติมถ้าเติมแค่แบบ700,000ไว้ตรงนั้นมันจะได้เหรอวะไม่น่าจะได้เนาะ
ใช่ปะ
ไม่อ่ะไม่ได้หรอ
ไม่น่าจะได้นะตะกี้เนี่ยเฮียสองคนเขาไม่มีเพชรแล้วเหรอวะ
ไอ้นั่นได้500,000เหรอวะ
เออ
มึงรอดูเลยไอ้ตัวสุดท้ายอ่ะได้500,000เองเหรอไม่มีใครกดเลยอ่ะ
เออไอ้ท็อป 20อ่ะหรือมันบางวะ
500,000 เป๊ะอ่ะ 500,000กว่า
เออที่มัน500,000นี่แหละ
เอ้านี่คือใครอ่ะดีบีอะไรเนี่ย
ไอ้อะไรไม่รู้อะ
ใครวะ
ดิมบู
ตัวจริงปะเนี่ย
ตัวปลอม
นี่เฮียยิงไม่ยิงอ่ะ
ที่บูหรือเปล่าวะ
ตัวจริงหลับ อันนี้ตัวปลอม
ใช่ไหม
เออตัวจริงอะหลับแล้วอันนี้ตัวปลอม
ให้มาใหม่ขอคนละหนึ่ง
กันที่
ใจกูสั่น
ติดตาม
ประกาศนะ
ไอ้เหี้ยเอาไปมาไม่ได้นี่ใจกูสั่น
นะครับ ใจกูสั่นเลยอ่ะไอ้เหี้ยลุ้นแทนแบบ
นี่ค่ะ
คนดู 2,000 นะอย่างเยอะอะ
นี่แม่งโคตรเยอะแม่งบอกเลยนะเรายิ่งพรุ่งนี้อีกอ่ะยิ่งพรุ่งนี้กับวิ่งวันสุดท้ายนะแค่น่าจะแบบ700,000อ่ะไอ้โดนว่าไหม
วันสุดท้ายอะอาจจะเยอะวันสุดท้ายอะ
เออ เฮ้ยดีนะมีเงิน
วันนี้แหละ
700,000เพชรกี่บาทก็2 ก็แสนประมาณ140,000 150,000ไอ้เหี้ยเกือบ200,000 บาทอ่ะ แต่ไม่เป็นไร
แต่งเมียได้หลายท่า
เฮ้ย
เพื่อคนดูหรือเพื่อคนดูหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเติมมาเนี่ย
แต่500,000ไม่ใจแม่งโคตรนิ่ง
เออ
แม่งทำไม่ได้ไงว่า 500,000 เป๊ะเลย
เห็นแม่งไม่กดต่อ
ไอ้ท็อป 20ปะเออไอ้
เออ
ใช่เหรอ
เหี้ยนะ
ใช่
แอดเกือบครับ
เออ
ไอ้ 500,000อะแม่งไม่กดที่อะไรเลยอ่ะ
ใช่ 500,000เป๊ะ 500,000เป๊ะเลย
ใช่เหรอ
เท่าเดิม
มันมีอยู่คนหนึ่งนะเว้ยที่ชื่ออะไรอะทีอะไรทีอะไรว่า
เห็นเด้อมันที่ผม ไอ้ ที่
MP สัก
เออ
ไอ
อย่างแม่งอยู่ดีมันมาจากไหนก็ไม่รู้ขึ้นมา700,000อะ โลกเพราะคนดูนั่นแหละเออ
ใช่
ท่านเติมร้านไหนครับ30ดวงครับ
นะเมื่อกี้น่าจะร้านตัวเองนะเมื่อกี้
หมดไปเท่าไหร่ร้านไหนกันร้านตัวเองอะรออะไรอะ
เมื่อกี้
ยัดใส่ตัวเองไง
1,800 1,800อะ
1,800 ทีอะสามสี่ทีอะสี่ทีอะตังตัวเองด้วยก็ตังตัวเองอยู่แล้วอะ
ไม่ ห่างกัน หายไป3,500หายไป
หัวใจจะวายใช่
ตื่นเต้นเราแข่งอีกไอ้สัตว์
ตื่นเต้นยิ่งกว่าแข่งอีกอะเนี่ย ใจเย็นครับแต่งตัวหล่ออะไรครับตอนนั้นน่ะจะลมแต่งตัวลงตัวหล่อเลยนะ
พี่คิดว่าโดนแฮ็กอะ
ตายหา จะโดนแฮ็กเชี่ยกูโลกไงโลก
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
จัดเลย
Everything.
แต่ใจนั้นแม่งโคตรเย็นอ่ะนิ่งอย่างกับหินอย่างกับน้ำโอ้
ใจหรือหินครับเนี่ย
500,000 เป๊ะ แล้วไอ้คนนั้นมันโดน
มึงว่าไอ้ 500,000ได้ไหมไอ้500,000 ได้ไหมมึงว่า
ไม่น่าได้วะ500,000 เพชร
เออไม่ต้องรอมันประกาศไว้เราไปดูไอ้เหี้ยท็อปยี่
ศูนย์เปล่าตก20อ้าวนี่ไง คนนี้เขาพิมพ์เนี่ย500,000เพชรกูศูนย์เปล่าตก20อ้าวพี่ได้อันดับ21ผมไปดูมาร้องอันดับ21ไอ้เด็กเวนนี่
เออ
เพราะอันดับ20ปักธง ท่าเดียวถ้าซื้อเมียได้หลายท่า เอออันนี้ก็ได้ได้ปักท่าเดียวก็ได้ปักหลายตลอดชีวิตเลย
ฮะ
แต่เขาบอกว่า1,500ได้หลายคน
ถึงเวลาละ <coughs> มาถึงเวลาที่เรารับปักธงให้หรือเปล่าเข้ามาปักธงไม่ได้เฮ้ยจดหมายเข้ามาแล้วว่ะเชิญเพื่อนก่อน
ได้ยัง
รับก่อนได้ยังวะเฮ้ยได้แล้วว่ะเชี่ย
ได้แล้วมั้ง
เขา
เต็มยังครับสตัวเต็มแล้วว่ะเข้าแล้วว่ะ
พอแล้ว
เฮ้ย
ประกาศอะไร
แล้วเหรอ
ผมขอฟังเสียงเลยเดี๋ยว
เฮ้ย
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ขอดูปักธง160,000 150,000หน่อยดิมันจะ
โอ้ย
เสียงมันเป็นยังไงวะเสียงมันอ่ะอย่าไปกดลบนะเว้ยกล่องของขวัญ
เออมัน เออมัน
เฮีย
อะหายนะเหี้ยปักธงมึงอ่ะ
เออ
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 เหี้ย
เออ
เอ้ย เวอร์จัดอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ยใจหายใจคว่ำ กบลบทิ้งนี่เฮียจัด
หมดเลยอ่ะเงินแสนปิวอ่ะฟิวเลยอ่ะ
โหลดรับก่อนละกันครับเดี๋ยวจะแบบปิวอ่ะ